สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจาะน้ำนี่ครับ ก่อนเจาะน้ำสิเป็นแบบใดนี่ครับนี่ กำลังเล็งอยู่นี่ เดี๋ยวให้ถามเนี่ย อันนี้มันนี่หยังนี่
อันนี้คือ
อยู่มือนี่
เหล็กทองเหลืองครับนี่
เหล็กทองเหลืองแม่นบ่
เหล็กทองเหลือง
เออ มันเป็นจังได๋จังสิหาน้ำ
เขาเอิ้นดาวซิ่งตัวนี้
โอ้ ดาวซิ่ง
ครับ ดาวซิ่ง
มันไปพ้อน้ำแล้ว มันสิเข้าไปจังได๋บัด
เหล็กตัวนี้มันสิแล่นออกเลยครับ โอ้ ทองเหลือง โอ้ มันสิแล่นกวยไปกวยมาสิเลย
โอ้ มันสิไปจังซี่
ครับ มันสิแล่นกวยไปกวยมา
โอ้ คันมันเจอน้ำแม่นบ่ แม่น คันมันพ้อน้ำนี่ เส้นน้ำนี่
ครับ คันมันสิบ่มีน้ำนี่มันสิ
โซโลไปเลย
มันสิโซโลไปเลย
โอ้ ไปซั่น เอาลองเบิ่งกันเด้อ ผู้นี้ผู้เชี่ยวชาญครับ อิหยังก่อ อิหยังซิ่งก่อ
ดาวซิ่งเขาเอิ้น
ดาวซิ่ง
ครับ
แนวหาน้ำ
แม่น
ชื่อมันดาวซิ่ง
แม่น
ไปพี่น้องไปเบิ่งดาวซิ่งพี่น้อง <laughs> เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เอา นี่วิธีหาน้ำพี่น้องเบิ่ง ผู้เชี่ยวชาญนี่ เฮามากับผู้เชี่ยวชาญ
ออกแล้วครับ ออกแล้วนี่
โอ้ นี่บ่ นี่บ่
ครับ นี่มันออกแล้ว
โอ้ นี่มันสิเป็นจังซี่
ครับ เนี่ยนี่
บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเองแม่นบ่นี่
บ่ มันสิแล่นเองเลย
โอ้ มันสิแล่นของมันเอง
แม่นเนี่ย
โอ้ มีปฏิกิริยาของมันเอง
แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ
มันสิแล่นเอง
โอ้ นี่ มันแล่นออกแล้ว
กวยหน้ากวยหลัง
โอ้ กวยหน้ากวยหลัง อันนี้เฮาสิเบิ่งได้จังได๋ว่าน้ำหม่องนี้แฮงบ่แฮงบัด มันบอกได้บ่
บอกได้อยู่
บอกได้เย็นบ่
คันมันแฮงก็มันสิแล่นแฮงหมดตัว
โอ้ มันสิกลับหลังแฮงเลย มันสิ
ครับ แม่น
กวยแฮง
แม่น
โอ้
อันนี้แล่นออกเองนี่ครับ
เออ แล่นออกเองกันบ่
แล่นออกเอง
เอาลองย่างต่อไปมึงบัดนี้ คันบ่มีมันก็สิ
แม่น
จังซี่เนาะ มันก็สิ
แม่น
โซโลไปจังซี่
อันนี้ก็มีครับนี่
โอ้ อันนี้ก็มีแม่นบ่ โอ้ นี่ครับ
แล่นออกเลยครับ
โอ้ มันสิแล่นหนีออกไปเลย ครับ เออ เข้าท่าแล้วพี่น้อง
หาน้ำ
นี่แหละครับ วิธีการหาน้ำพี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้มีน้ำชัวร์
แล่นนี่
เออ นี่
แล่นแฮงเลยครับนี่
เออ แล่นแฮง
เฮ็ดนี่ครับ
เออ เออ เข้าท่า นี่ สุดยอด
ครับ
นี่คือมีเห็นปะ
นี่แล่นเองเลยครับนี่
เออ
นี่แล่นเองเลยนี่
โอ้ เออ นี่พี่น้อง หลักการง่าย
ๆ มันแล่นออกเองเลย
เออ หลักการง่ายๆ แต่ว่าคันเฮาไปเฮ็ดอีกก็จักสิง่ายบ่ง่าย <laughs> คันว่าเป็นช่าง
ครับ อันนี้มันก็บ่เล่นกันครับ เออ จับราคา 5-6 หมื่น
โอ้ ที่ว่ามันเป็นดิจิตอลนั่นติ
แม่นครับ แม่น
ที่เขาปักปักปักไป
พาดคือกัน
โอ้ พาดคือกันนั่นบ่
อันนี้ซ้ำกันกับตัวนี้แหละ
โอ้ ซ้ำกันนั่นบ่
ครับ อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ พาดแน่หน่อยมันต่อ เออ อันนี้ก็พาดแน่ก็หน่อย
อันนี้คือ
ตัวมีตกตาน้ำไง
โอ้ แต่มัน
ก็สั่นซื้อเอามาแล้วหมู่นั่น
เออ
5-6 หมื่น
ติ
แม่น
ก็อันนี้ก็ใช้ดีคือกัน
ใช้ดีคือกัน
เออ บ่แม่นว่าหมู่หาหมู่แพงๆ บ่พลาดก็พลาดคือกัน
พลาดคือกันเนี่ย
โอ้ นี่ เอา นี่ครับ นี่
ตาน้ำสายเดียวกันเลยครับ
นี่ โอ้ นี่ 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 มันมีหน้าน้ำเนาะ
นี่
เอา นี่แหละครับ วิธีหาตาน้ำเนาะ เอา นี่ละ ซ้ำนี่ละ ครับผม นี่แหละ เขาเอิ้นว่าหยังก่อ เอาไม้กัน อิหยังก่อ อิหยังก่อ
เอาเนี่ย ดาวซิ่ง
ดาวซิ่ง
ครับ
นี่แหละครับ พี่น้องเบิ่งดาวซิ่ง
เหล็กทอง
วิธีหาน้ำ
ที่ออกเขียวออกหยังก็ใช้เหล็กตัวนี้แหละ
โอ้